สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจครับ
พี่ภูมิครับ
เจสซี่ค่ะเจ๊จ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทั้งสี่คนก็จะมาเล่นเกมกันอีกแล้วนะคะน้องๆวันนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับลูกโป่งนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม จับฉลากจิ้มลูกโป่งปริศนา แต่ว่าในลูกโป่งปริศนาของแม่จอยนั้นจะมีน้ำอยู่นะคะแต่ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะจะเป็นน้ำอะไรนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะและนี่ก็คือ ฉลากของแม่นะคะมีอยู่ห้าใบนะและนี่ก็คือลูกโป่งของเรานะคะก็มีอยู่ห้าใบห้าสีเหมือนกัน อ่ะ อ้าวมีสี่คนแล้วทำไมมีห้าใบ เพราะว่าจะต้องมีคนหนึ่งที่โดนสองเด้งเย่จะเป็นใครพี่โจหรือเปล่า
จ๋าแน่นอน
ใช่ครับ
พี่ภูมิเปล่า
เลย จ๋าแน่นอนเลย
เจสซี่ไหม
ไม่
จ้าจ๋าอ่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าใครที่จะโดนสองเด้งนะคะ พร้อมกันหรือยัง
ครับ
งั้นเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่านะ อ้าวใครจะเริ่มเล่นก่อน
พี่ภูมิ
พี่ภูมิใช่ไหมอ่าโอเค พี่ภูมิจับเลย
โอ้ยตกตกตก
อ่าพี่ภูมิดูพี่ภูมิได้สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองนะคะเดี๋ยวพี่ภูมิจะต้องจิ้มสีเหลือง อ้าวตอนนี้นะคะใครจะจิ้มให้พี่ภูมิ
โจก็ได้
พี่โจนะคะเจสซี่เดี๋ยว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 เจสซี่กับจ๋าเข้ามาข้างในแล้วลูก จ้าจ๋าเข้ามาหน่อยค่ะอย่าเพิ่งจิ้มนะคะจ้าจ๋า
จากข้างใน
เข้ามาอีกเออยืนใกล้ๆพี่ซี่
ไม่ค่ะ
เอาละอ่ะ พร้อมแล้วจิ้มเลยน้ำอะไรไม่รู้อะ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำใบเตย
สยาม
<laughs> คิดถึงใบเตยเยอะไปหรือเปล่า น้ำอะไรอ่ะ
มะพร้าว
สีอะไร
สีขาว
เออคนใส่ก็ลืมน้ำอะไรอ่ะ คิดก่อนนะ รสชาติเป็นไงภูมิ
ไม่ได้กินครับ
อ๋อแม่รู้แล้วน้ำบ๊วย น้ำบ๊วยพี่ภูมิ อ่ะต่อไปใครจะจับ
หนู
อ่ะสองคนนี้เข้ามาข้างในค่ะ
กลัวอะไรอ่ะ
อ่ะจับ
สีอะไร
สีน้ำ
อะไรสีน้ำ
น้ำเงิน
<laughs> สีน้ำ สีน้ำเงินอ่ะ
อุ้ย มา
อ่ะใครจะจิ้มให้เจสซี่คะ
มาเดี๋ยวผมจิ้มเอง
พี่กลัว
ไม่เป็นไรอย่างนี้เหรอ หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าทางนู้น
หันหน้ามาทางกล้องค่ะเจสซี่
อืมเฉาก๊วย
เฉาเกลือ
เอ้ยเจสซี่ตัวอะไรดิ้นอยู่บนพื้นน่ะ <laughs> เจสซี่โดนน้ำเฉาก๊วย โอเคดูเรามาดูหน้าจ้าจ๋านะคะตอนนี้จ้าจ๋ากำลังเครียด เครียดมากตอนนี้เหลือใครพี่โจ
ไอ้จ้าจ๋ามาเลย
อ่าพี่โจกับจ้าจ๋า
จ้าจ๋า
จาก
อ่าตอนนี้ใครพี่โจจะให้จ้าจ๋าก่อนใช่ไหมอ่าหนูจ๋าจับ
เข้าหลุม
จ้าจ๋าได้สีน้ำ
สีอะไรคะ
เขียว
สีแดงแดง
สีแดงที่พี่โจอยากได้นะคะไปอยู่ในมือจ้าจ๋าซะแล้ว
สายพี่โจยังเลยโดนอะไรเนี่ย
นะ
เออจ๋าจ๋า
เดี๋ยวกันจะจ่าไปถอด อันนั้นก่อน
มันเป็นน้ำแดงจ้าจ๋าไม่กลัวหรอก
อืมไม่เป็นไรหรอก
อาจารย์หันหน้ามา
ไม่รู้อ่ะ
น้ำแดง
หนึ่ง สอง
เอ้
น้ำแดงโอ้โห
ย
โอ้โห
ขอ
อ่ะต่อไปพี่โจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือสองอัน
หวาน ตัวนั่นแหละ
อันนั้นสุ่มใช่ไหมครับไว้ฉุบ
เอา อะไรพี่โจ
สีม่วงครับสีม่วง
อะไร
สีม่วง
สีม่วงเหรอ
ไม่เป็นไร
แม่จ๋า
อ่าโอเค
หนูกินนะ
อะไรอะน้ำ
ปีโป้
ปีโป้โอ้
อันนี้อันนี้เป็นน้ำอะไรนะแคนตาลูป แล้วก็ใส่เนื้อปีโป้ไปด้วยพี่โจโชคดี
หอม
ได้เนื้อด้วยเนี่ยนอกจากได้น้ำแล้วยังได้เนื้ออ่าทั้งทั้งสี่คนเข้ามารวมกันนะคะเพราะว่าเหลืออีกหนึ่งลูก
ครับ
ให้โอน้อยออกค่ะ
มา
พี่ภูมิกลัวเขาไม่รู้หรอว่าไม่มีเงินอะ เออ โอน้อยคนออกเดี๋ยวคนออกจะได้นะ โอน้อยออกเจ้าจ๋าช้าเอาเอาให้เร็วๆเท่าเท่าทุกคนเลย
จะเอาสีขาวจะจะเอาแบบนี้
ไม่ต้องไม่ต้องฟังพี่โจเอาที่ใจเราอยากจะเอา
โอ้นายโอ๊ย
ออก
อ้าสีโดน
อ่าเจสซี่เอาไปเลยมันคือสีเขียว
เฮ้ย
น้ำเขียว
อ่าใครจะจิ้มให้น้อง
อ่ะน้ำเขียวค่ะน้ำเขียวอ่ะ
ถือ ถือ
จ้าจ๋าถือ
ถือ ไม่ถือ
ถือ
หนึ่งสอง จิ้มค่ะ โอ้
จอตรงคอสิที
มันจะอันได้หรอคะมันเนี่ยมัน มันเหนียวอ่ะ พี่ภูมันเหนียวมันเหนียว
ข้าวเหนียวครับ
เข็มหายพี่โจทำหล่น ทำโทษพี่โจดีไหมเนี่ย ฮะพี่โจทำเข็มหายทำโทษพี่โจดีไหม
พี่ภูมิผัก
พี่ภูมิหรือว่าพี่โจ
พี่โจเฮ้ยโห
<laughs>
ฮะ
ยังไม่พอ
อ่าพร้อมแล้วจิ้มเลยค่ะ
น้ำมะมะเขือเทศ
เฮ้ย
น้ำอะไรนะ
เซ่หัว
เออ
ดูหัวตัวเอง
ไหนดูคอสิเจซี่ดูคอสิยาย
ไม่เบียอ้วกอ่ะ
มาโอเคค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะ ทั้งสี่คนนะคะเอาเจสอยู่ดีๆมันสะบัดน้ำโดนคนอื่นเขาอาจารย์จ๋าเข้าไปลูก
สวย
พี่โจเข้ามาหน่อยค่ะวันนี้ วันนี้เราทั้งสี่คนนะคะ
หมังน้ำมะเขือเทศ
พี่ภูมิพี่โจเจสซี่จ้าจ๋าก็โดนลูกโป่งกันไปทุกคนเลยนะคะแล้วก็เจสซี่โชคดีได้สองลูกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณน้องจ้าจ๋านะคะช่องจ้าจ๋าคิด Channel ค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่โจนะคะช่องโฮจุน
จุนเส้นแนว
Channel นะคะที่มาเปียกมาเลอะมาเทอะมาเหม็นด้วยกันวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเจสซี่และพี่ภูมิด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวยหมักน้ำมะเขือเทศ